สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ SoftpomzChannel เย้ คลิปนี้นะคะก็ซอเพิ่งกลับมาจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งการไปครั้งนี้คือเป็นรอบที่สองแล้วก็ไหนๆไปทั้งทีนะคะ แล้วกลับมาเนี่ยก็เลยมีของอะไรยุ่มยิ้มมาฝากนะคะ ก็คือมารีวิวดูไปพร้อมๆกัน ซึ่งบอกก่อนว่าช่วงที่ซอเพิ่งไปเนี่ยไปมาสดๆร้อนๆนั่นคือช่วง valentine เออ valentine ที่ญี่ปุ่นเป็นอะไรที่สุดมาก <laughs> นะคะ ซึ่งอะไรก็จะเป็น valentine หมดเลย และของที่ซอฟจะมารีวิวในวันนี้นะคะ บางส่วนก็จะเป็น item ของวัน valentine เรามาดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าวัน valentine ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเด็กผู้หญิงเนี่ยให้อะไรเด็กผู้ชายกันบ้างนะคะ มาดูที่ของขวัญ valentine ชิ้นแรกจ้าดา นี่เลย <laughs> มันคือปลาซาบะ ตอนแรกซอฟก็งงค่ะ คือซอฟไปเห็นเจ้าสิ่งนี้เนี่ยอยู่บนเคาน์เตอร์ขายของขวัญสำหรับวัน valentine ฟังไม่ผิดนะคะสำหรับวัน valentine จริงๆ ซึ่งตอนแรกซอฟก็งงมากเลย โอ้โห มันคืออะไรอ่ะ แล้วคือจะพยายามจะถามคนขายนะคะ ซึ่งคนขายเองเขาก็บอกว่า no English no English นะคะซอฟซอฟก็เลยคุยกับเขาไม่รู้เรื่องก็เลยอยากจะรู้ว่า เฮ้ย เดี๋ยวนี้ประเทศญี่ปุ่นเขาพัฒนาไปไกลขนาดนี้เลยเหรอ วัน valentine เขาให้ปลาซาบะกันแล้วนะตัวเธอเขาไม่ได้ให้ chocolate กันแล้วนะ มา ก็เลยเนี่ยแหละก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงมาไงค่ะเดี๋ยวเราไปแกะดูกันเลยแล้วกันนะคะ เรามาดูกันว่าปลาซาบะวัน valentine จะเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะ โอ้โหมาเป็นถาดเลยนะคะเจนเจนเจนนี่ ปลาซาบะแต่เป็นปลาพลาสติกนะคะ เอืออืด ดึงออกมาได้ไหมเฮ้ยดูดิ <laughs> มันเหมือนปลาเฮ้ยมีแผ่นรองด้วยอ่ะมีผักรองรองด้วยหุย เดี๋ยวนะ ปลาเมทริก <laughs> มันเหนียวแน่นอย่างเงี้ยเฮ้ยมีเสียงด้วย เฮ้ยคืออะไรอ่ะ ฟังดูมี something ข้างในนะคะ มันดูไม่ใช่แค่ปลาซาบะค่ะ ดึงออกมาสิคะเอ๊ะนี่ ได้ออกมาแล้วนี่ค่ะ ปลาซาบะ <laughs> หน้าหลัง <laughs> น่ารัก ลองนึกสภาพนะ คนเป็นแฟนกัน แล้วก็ยื่นให้แบบว่า สุขสันต์วัน valentine นะตัวเธอ <laughs> น่ารักให้ปลาซาบะ เดี๋ยวนะคะ แล้วแกะยังไงอ่ะ ในปลาซาบะมีอะไรเหรออะไรนะคะหนึ่งสองสามดู inside ปลาซาบะ อุ้ยไข่ปลาใช่ไหม <laughs> มาเป็นเม็ดเลยอ่ะ ดูสิ อุ้ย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 นี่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 ข้างในปลาเป็นอย่างนี้ค่ะ อุ้ยมาเป็นไข่ ไม่รู้ อ๋อ แต่มันเป็น chocolate ตอนแรกก็ตกใจว่าทำไม valentine ให้ปลาซาบะกันนะคะ เก๋จังเลยอ่ะ ซึ่งรสชาติจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่านะคะ หน้าตาก็เป็นอย่างนี้ กลิ่นก็หอมหอมมาก โอเคค่ะ เอาแล้วนะคะ ลองชิมนะคะ ไข่ chocolate ปลาซาบะ อันหนึ่งสองสาม อืม อร่อยมากเลยอ่ะ มันมีอะไรข้างในด้วยแหละ เดี๋ยวนะ กัดให้ดู นี่ไงมีถั่วข้างในด้วยอ๋อมันเป็นถั่วช็อกโกแลตเคลือบช็อกโกแลตกรอบค่ะอืมอร่อยมากเลยอ่ะอุ้ยอย่าลืมนะคะวัน valentine ปีหน้าเนี่ยมาให้ปลาซาบะกันเถอะค่ะ <laughs> ต่อไปชิ้นที่สองจะดา นี่อันนี้ก็เป็นของขวัญวัน valentine อีกชิ้นหนึ่งที่ญี่ปุ่นที่ซอฟเห็นใน shelf เดียวกันนะคะซึ่งก็น้ำหนักเยอะอยู่คือถ้างอนแฟนก็สามารถ <laughs> โบกได้ <laughs> ประมาณนั้นเกิดมาไม่เคยเห็นแท่งช็อกโกแลตใหญ่ขนาดนี้มันใหญ่จริงๆนะเนี่ยดูสิแบบหูยแทบจะท่อนตัวบนซอฟคือแทบจะท่อนตัวบนซอฟอะ ใหญ่ไปไหนอะคือซอฟไม่รู้ว่าข้างในเนี่ยมันใหญ่อย่างนี้จริงๆหรือว่ามันทำแค่กล่องใหญ่เฉยๆแล้วข้างในเป็นอันเล็กๆนะคะซึ่งมาค่ะงั้นเรามาดูข้างในกันเลยค่ะด้วยความตื่นเต้นเลยนะคะแกะมาแล้วนะคะมาลุ้นกันว่าเป็นซองเล็กๆหรืออันใหญ่ๆอันหนึ่งสองสาม เดี๋ยวนะ เฮ้ย มันเป็นอันใหญ่ๆจริงเหรอแล้วจะกินกันไหวเหรออืมโอเคค่ะงั้นเรามาดูข้างในนะคะว่าข้างในมันอาจจะเปิดมาเป็นถาดแล้วก็แบบเป็นชิ้นเล็กๆอีกทีหนึ่งหรือเปล่าอ่าอาจจะใช่ก็ได้นะไม่รู้แหละงั้นเดี๋ยวเราแกะดูข้างในเฮ้ยแต่เมื่อกี้ตกใจก็ไม่คิดว่ามันจะมาเป็นซองใหญ่ๆแบบนี้นะคะเอาละนะคะเรามาดูข้างในกันเลยอ่า นี่ <laughs> ละลายด้วย <laughs> คืออากาศประเทศญี่ปุ่นตอนซอฟไปสององศาอ่ะคือหนาวมากพอมาเจอความร้อนประเทศไทย <laughs> มันละลายอ่ะเอ๊ะอุ้ยเสียดายอ่ะเสียดายมันเป็นอันใหญ่ๆทุกคนเห็นไหมเห็นไหมมาดูสิมันเป็นอันใหญ่ๆอ่ะอย่างเงี้ย <laughs> เสียดายอ่ะโอ้ยมันเป็นอันใหญ่ๆโอ้นี่มันเป็นอันใหญ่ๆค่ะลองนึกสภาพว่ามันไม่ละลายนะมันก็คงจะออกมาเป็นแผ่นใหญ่ๆสวยๆงามๆอะไรแบบนี้นะคะซึ่งขอลองเย็บกินดูหน่อยนะคะอืมอืมอร่อยอ่ะเสียดายไม่น่าละลายเลย <laughs> ชิ้นต่อมาค่ะชวบนี่ค่ะเราจะมารีวิว Ferrero Rocher อาจจะงงใช่ไหมคะว่าอ้าวแล้ว Ferrero Rocher ก้อนนี้มันมีอะไรแปลกยังไงก็ ไม่มีค่ะ <laughs> ไม่มีอะไรแปลกค่ะแค่เอามาให้ดูเฉยๆนะคะนี่ <laughs> แต่ของจริงที่จะให้ดูอ่ะคืออันนี้ตะดานี่เลยวุบวับวุบวับโอ้ยมันอย่างกับโซล่าเซลล์เลยนะเนี่ย <laughs> มันสะท้อนแสงขนาดนี้ซึ่งเนี่ยเราจะมาดู Ferrero Rocher ในกล่องนี้กันก็ไม่รู้ว่าข้างในจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวเราไปแกะไปด้วยกันนี่ Ferrero Rocher นี่นะคะก็จริงๆ Ferrero Rocher เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่ง item ที่วัน valentine คนจะนิยมให้กันนะแกะเลยนะคะเออแช่ นี่เต้นเต้นเต้นแกะออกมาก็จะเป็นกล่องสีขาวๆแบบนี้ค่ะแล้วยังไงต่อล่ะคะก็ต้องแกะใช่ไหมคะเอออันไหนหัวไหนหางอะ <laughs> ไม่รู้ไม่รู้แล้วนะเออ แกะเออ เออเจนเจนเจ นนี่เลยเจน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 นี่สิคะของจริงนี่ในกล่องบอแบแล้วนะคะไม่มีเฮ้อมาเปรียบเทียบไซส์ให้ดูค่ะแค่เอามาให้ดูเพื่อให้รู้ว่า ก้อนนี้มันใหญ่จริงๆนะดูสิมันใหญ่แบบ ใหญ่อะใหญ่ใหญ่กว่าลูกนี้ <laughs> ดูดิลูกนี้ยังเล็กกว่าอีกนะคะก็กลับไปที่เดิมนะคะหุยนี่มันใหญ่จริงๆขนาดนี้เลยเหรอนี่หุยเห็นแค่ข้างนอกก็ตื่นเต้นแล้วว่าเดี๋ยวมาดูข้างในกันเลยดีกว่านะคะว่ามันจะ grand จริงอย่างที่เขาจ่าหน้าซองไว้หรือเปล่านะคะมา กระดาษยังแข็งอ่ะหุยฟลอยก็ใหญ่อ่ะอุ้ยอ่ะนี่เลยเออ ชวบ ชวบอ่า แกะออกมาแล้วเป็นลูกสีทองทอง แล้วไงต่ออ่ะนี่ตื่นเต้นนะเนี่ยเอือเออ นี่ค่ะเฮ้ยนี่ค่ะมีแถบให้แกะนะคะนี่เลยแกะอึชะ ปรืช นี่เอาแล้วนะคะข้างในจะเป็นอะไรเจนเจนเจนโอ้ ferrero rocher ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอฉันไม่ได้ฝันไปใช่ไหมคะฮะเออซอฟไม่ได้ฝันไปค่ะ ferrero ลูกใหญ่ หุยใหญ่มากรู้สึกเหมือนตัวเองได้ถือคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์สักอย่างอุ้ยกลัวละลายติดมือมากเลยอ่ะหุยมันใหญ่อ่ะดูสิกลมป๊อกล็อกเลยอ่ะ เฮ้ยของจริงเฮ้ยกินได้ของจริงกินได้กลิ่นหอมมากเดี๋ยวกินให้ดูเฮ้ยตื่นเต้นอยากจะถ่ายรูปเก็บไว้ก่อนได้ไหมจะได้รู้ว่าเฮ้ยครั้งหนึ่งฉันเคยเคยกินเจ้าสิ่งนี้นะคะ เฮ้ยได้แล้วทำการบูชายันก่อนไหมเฮ้ยคือตื่นเต้น <laughs> ทำอะไรไม่ถูกมันกินได้จริงๆใช่ไหมอะใช่เปล่าได้กลิ่นหอมมากงั้นลองกินเลยนะคะเอาละนะดูเนื้อมันใกล้ๆสิโอ้โห นี่คือความใฝ่ฝันอันยาวนานที่อยากจะกิน Ferrero Rocher ยักษ์นะคะนี่ค่ะ เอาละนะคะหนึ่งสองสาม ฟันเจาะไม่เข้า เดี๋ยวนะอุ้ยมันเป็นรอยฟันฟันเจาะไม่เข้าอัง อืม อืมข้างในมีอะไรด้วยอ่ะ อุ้ยยังมีสอดไส้อันเล็กๆอีกสองอันนี่น่ารักจุ๋มจิ๋ม อืมไม่มีคำบรรยายจะอร่อยและฟินมากเหมือนฝันไปเลย เย้เป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับการรีวิวของซอฟในวันนี้นะคะกับของฝากจากประเทศญี่ปุ่นรอบที่สองถ้าถูกใจการรีวิวของซอฟในครั้งนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ซอฟด้วยนะคะแล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันนะคะว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบของชิ้นไหนมากที่สุดนะคะคอมเมนต์คุยกันในที่ใต้คลิปเลยและสำหรับใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่แล้วยังไม่ได้กด subscribe YouTube ช่องนี้ก็กดได้ที่ตรงนี้เลยค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวใหม่ๆจากซอฟก่อนใครเลยนะคะสำหรับสัปดาห์หน้าซอฟจะเอาอะไรมารีวิวอีกอ อย่าลืมติดตามชมวันอังคารทุ่มครึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้ซอฟลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย